ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออช่วงนี้ก็ เป็นช่วงแขกรับเชิญนะครับ ฟังแขกรับเชิญกันนะครับ ผมก็ปฏิบัติหน้าที่ปกติทำก๋วยเตี๋ยวขาย
ครับเดินแก้ผ้าบนถนน
ฟังแขกรับเชิญนะครับ
<laughs> บ้าอำนาจ ความบ้าอำนาจกับความกล้านี่บางทีมันทำอะไรไม่ได้
มันพะยาค่ะ อ้าวพรีเซนเตอร์ก็ทำได้แค่นี้เหรอเด้อ
แต่ว่าแน่นอนครับผู้นำก็จะ
ยูฮู
เน้นเรื่อง
เห็นไหมพรีเซนเตอร์ก็ทำได้แค่นี้เหรอเด้อไปทำงานก่อนเด้อ
ความมั่นคง ไม่ได้หมายความว่าทหารต้องเน้นความมั่นคงเท่านั้นนะครับพลเรือนก็เน้นความมั่นคงได้ เพียงแต่ว่าจะมองปัญหาความมั่นคงอย่างไรจะมองในทางกำลังอาวุธหรือจะมองในเรื่องของปากท้องของประชาชน
เห็นหมดป่ะ กดแชร์ให้แน่เห็นงานกัน
ถ้าประชาชนอยู่ดีกินดีเป็นความมั่นคง
อืม
นะครับเอาเอาประชาชนเป็นหลักเอาทหารเป็นรองหรือจะเอาทหารเป็นหลักจะเอาประชาชนเป็นรอง
งั้น งั้น เป็นไงวะ
ดังนั้นคำถามวันนี้ครับ นี่แหละเป็นประเด็นที่ตรงกับการ